สุ่มเวลาชีวิตอีกแล้วเหรอ
สุ่มเถอะนี่เพื่อนเพื่อนขอมา
วันนี้ไม่อยากสุ่มอะ
ถ้าคุณไม่สุ่มคุณจะตุย
สุ่มก็ได้เพื่อเพื่อนเพื่อนนะ
สุ่มเพื่อตัวมึงเองนั่นแหละ
ทำไมได้น้อยจังกดผิดหรือเปล่าระบบ ดูร่างกายฉันสิแข็งแรงจะตุย หน้าตาไม่น่าเหลือเวลาน้อยเลยนะใจร้ายนะวันเนี่ย
รีบไปบอกพ่อกับแม่ไปน้องมึงกำลังแสดงละครอยู่
เห็นน้องแสดงละครทุกวันอยู่แล้ว เห็นไปก็เท่านั้นไม่ตื่นเต้น
ฮือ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 
พ่อครับแม่ครับน้องแสดงละครอะไรครับ
หุบปากมึงไม่เห็นหรอน้องร้องไห้อยู่
มันใช่เวลาพูดเล่นหรอไปไหนก็ไปก่อนไป
ผมมีเรื่องจะบอกพ่อกับแม่ครับ ผมเห็นน้องก็แสดงละครทุกวันพ่อกับแม่ยังไม่ชินหรอกครับ เรื่องที่ผมจะบอกมันก็สำคัญนะครับ
บอกให้ไปไหนก็ไปก่อนไงยืนพูดมากทำไม
คนอย่างแกจะมีอะไรสำคัญวันๆก็เล่นแต่เกมขอแต่ตังค์
น้องเป็นไรร้องให้ครับ
ถามจริงวันหนึ่งเคยใส่ใจครอบครัวบ้างไหมนอกจากเล่นเกมบ้าๆของแก
ผมก็ไม่เห็นพ่อกับแม่ใส่ใจผมอยู่แล้ว
อย่ามาปากดีตรงนี้และตอนนี้นะฉันอารมณ์ไม่ดี สมองแกเคยรับรู้อะไรในบ้านบ้างไหม
น้องแกจะตุยอยู่แล้วเคยสนใจอะไรบ้างไหม
พี่เขาไม่เคยรักน้องสนใจน้องอยู่แล้ว คอยแต่จะอิจฉาแล้วก็แกล้งตลอดเวลาใส่ร้ายน้องทำให้น้องเสียใจ ถามจริงเหอะเคยรักน้องบ้างไหม
ทำไมคิดแบบนั้นล่ะเราเป็นพี่น้องกันนะพี่ก็ต้องรักน้องอยู่แล้ว
ถ้าแกรักน้องแกก็ต้องเป็นห่วงน้องใส่ใจน้องๆ มีเวลาอยู่กับเราได้แค่หนึ่งเดือนเอง
พ่อคะหนูอยากได้ iPad เครื่องเก่าของหนูมันพังแล้ว
พี่ก็เห็นน้องใช้อยู่ทุกวันทำไมว่าพังล่ะ
ก็น้องอยากได้เครื่องใหม่เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อให้เองแกหุบปากไป
แล้วก็แวะพาหนูไปกิน เค เอฟ ซี ด้วยค่ะ
แม่ครับผมขอไปด้วยได้ไหมครับ
ถ้าพี่ธันวาไปหนูไม่ไปนะคะ
งั้นธันวาก็อยู่เฝ้าบ้านนะลูก ถ้าหิวก็หุงข้าวแล้วก็เจียวไข่กินไปก่อนนะ เพราะแม่กับพ่อและก็น้องน่าจะไปนาน
ครับแม่
กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวลง อี พี สองให้ค่ะ